มาแต่เช้าเลยนกเอ้ย มาแต่เช้าเลยลุงของยายลุน สวัสดีเช้าแดดร้อนๆนะคะ ยายเงินมาทำหน้าที่ เฝ้านก เหมือนเดิม นู่น ลงของยายลุน ลองเอาอะไรมาเคาะดูก่อน เอาขวดมาเคาะมันจะไปไหมเอ่ย ไม่ไป เสียงไม่ถึง ต้องจุดบรรทัด จุดลูกบอล นั่น มาแล้ว มาแล้ว มาแต่เช้าเลย เช้าแต่แดดร้อนมากวันนี้ เห็นไหมจ้องกับจ้องจับ ไม่เห็นอีกแหละ โอ้ย บินเวาะบินว่อน ลงของยายลูน สายยายเงินจะต้องเดินไปไล่ให้อีกแล้วเนี่ย ไล่ไม่ไป นั่น ลุงแหวงจุด ลุงแหวงจุดไปแล้ว เห็นไหมเอ่ย กล้องจับภาพไม่เห็น ข้าวก็เริ่มเขียวๆบ้างแล้วฝนก็ตกไม่หยุด น้ำไม่มีเวลาแห้งเลย ตกทุกวัน ไหลทุกวัน โตช้ามาก ต้นละมุด ตอนนั้นก็ออกดอกเหมือนกันนะแต่ลูก อ๋อ มีลูกเหมือนกัน ลูกยังเล็กอยู่ นั้นก็ไม่ได้มาดูสักที ผ่านไปผ่านมา มีลูกเหมือนกันเนี่ย ลูกเล็กๆนึกว่าไม่ติด อินทผลัมตกลงแล้วไม่ได้กิน ไม่ได้กินสักลูกเลย ต้องถางหญ้าออกแล้ว ไม่งั้นต้นไม้ไม่โต ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ